โอเคครับผมผมมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire จะมาแนะนำครับผมตอนนี้ผมมี 22 เพชรนะครับผมอันดับแรกให้กดคัดลอก UID ไปก่อนนะครับนี่เลยกดตรงนี้เลยกึ๊บปึ๊บกึ๊บลึบหลังจากนั้นนะผมเข้ามาที่หน้าเว็บ 24 Store นะครับผมให้ทุกคนกดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบเลย หลังจากนั้นนะผมให้เลือกเข้าไปที่ Login ด้วย Facebook นะครับหลังจากนั้นนะผมให้กดไปที่หัวข้อเติมเงินนะครับผมแล้วก็เลือกโอนไปยัง True Wallet นะครับทุกคนเมื่ออยู่ในหน้านี้แล้วนะครับทุกคนให้โอนเงินไปยังเบอร์หมายเลขนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็จะได้หมายเลขอ้างอิงมานะครับทุกคนให้นำหมายเลขอ้างอิงมากรอกไว้ตรงนี้เลยครับผมแล้วก็รอประมาณ5นาทีนะผมค่อยกดยืนยันการทำรายการนะครับผมหลังจากนั้นกลับมาหน้าแรกนะผมให้เลือกไปที่สุ่มของรางวัลแล้วก็เลือกไปที่โยกสล็อตนะครับสุ่ม1ครั้งเราจะเสียทั้งหมด10เครดิตนะครับผมเรามีทั้งหมด50เครดิตนะครับผมเราสุ่มได้ทั้งหมด5ครั้งนะครับกดสุ่มไปเลยครับผมมาครั้งแรกเราจะได้หรือเปล่า ครั้งแรกเราไม่ได้นะผม มาเรากดสุ่มต่อกันเลยดีกว่าครับผมมาดูว่าครั้งที่2เราจะได้หรือเปล่าครับผมเราต้องใช้ดวงนะผมออกแล้วผม750เชลนะครับเป็นไงครับผมดวงดีเกิน2ครั้งก็ได้นะครับทุกคน ตอนนี้จะออกหรือไม่ออกเราก็ได้กำไรเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม750เชลนะครับเราจะมีโอกาสเหลืออีกทั้งหมด 2-3 ครั้งนะครับผมเราจะสุ่มต่อไปเลยดีกว่า โอเคครับผมเป็นว่าไม่ได้ครับผมได้ทั้งหมด750เชลนะครับผมหลังจากนั้นก็กดไปที่ดูของรางวัลที่ได้รับนะครับผมข้างล่างเลยครับผมหลังจากนั้นให้กดคัดลอกพินนะครับผมหรือรหัสนั่นเอง หลังจากนั้นก็เข้ามาที่เว็บเติมเกมนะครับผมก็เอารหัสที่เราคัดลอกเมื่อกี้ครับผมมาเติมที่บัตร Garena Shell นะครับทุกคนแล้วก็ใส่รหัสที่เราสุ่มได้มาเมื่อกี้นะผม750เชลก็กดยืนยันเลยครับผมนี่ครับผมเพชรเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะเข้าไปเช็คในรหัสได้เลยครับผมนี่ครับผมเพชรก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วผมที่แรกมีอยู่22เพชรครับผมตอนนี้มี1823เพชรแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองสุ่มเพชรเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ด้านล่างนะครับผม
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมา แกล้งพี่เมย์ครับผมตามคำขอของทุกคนนะครับผมนะ ตอนนี้พี่เมย์เราไป เพิ่ง stream เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวนะครับผมนะ <laughs> โอเค วันนี้เราก็จะมาแกล้งพี่เมย์กันนะครับผมไม่ใช่แกล้งพี่เมย์สิเราจะมาแอบถ่ายพี่เมย์กันนะครับผมว่า พี่เมย์เขาจะทำอะไรกันบ้าง <laughs> ทำอะไรกันบ้าง เราจะไปแอบถ่ายพี่เมย์กันนะครับ มาดูพี่เมย์ว่าเขาจะทำ เขาจะ <laughs> เราจะมาแอบถ่ายพี่เมย์กันนะครับผมว่าพี่เมย์เขาจะทำอะไร บ้างระหว่างเรา ไม่อยู่นะครับผม ก็คือถ้าเกิดเราเข้ารหัสพี่เมย์ไว้นะผมพี่เมย์เดินมาไงพี่เมย์ก็ต้องมาเล่นนะผมพี่เมย์ไม่เห็นยังไงพี่เมย์ก็ต้องเข้ามานั่งเล่นตรงนี้นะผมประจำนะครับประจำคนเดียว <laughs> โอเคผมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนพี่เมย์มา นั่งตรงนี้เลยละกัน หล่อเกิน ไปไหนมาครับ
กินข้าว
กินข้าวกินกับอะไรเหรอ
ฮะ
กินกับอะไร
ค่ะแหะ
ฮะ
ทำอะไร เล่นด้วย ขอเล่นหน่อย
มาเขาจะไปอาบน้ำแล้ว เพิ่ง stream เสร็จ
ไปเลย ไอเฟียสอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยนะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บวะ
อ้อนพี่แล้วพี่บอกจะเติมเขามีให้
ใคร
คนเดิม
อุ้ย มึงไปหม้อเขาใช่ไหม
ไม่พี่ชายรู้จักกันโรงเรียนเดียวกันด้วย
ชุดไหนดีวะเฟสชุดไหนจะได้ผู้ชายอะ
แบบไงอะเกงขาสั้นอะไรเงี้ยเออ
ขาสั้นเหรอ
เมื่อกี้นี่ออก stream เขาด้วยนะเมื่อกี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เนมไปกินข้าว
เขิน
เออเนมไม่ได้ไปกินข้าวนี่บอกว่าไปอาบน้ำเรามีเวลาอยู่อะเฟส วันนี้แหละต้องได้สักคน เสร็จกูแน่
เย้คน
คนไหนคนไหนว่างเฟสเฟสคนไหนว่าง เอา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  เอ๊ะเฮ้ยอะยะยะเฮ้ยสมมติจะไป เฮ้ยคนนี้ก็ได้เขาไม่มีใครสนใจเดี๋ยวเราสนใจก็ได้เฮ้ยไม่เป็นไรนะเธอ
ไม่ขอแอดมา คุณแหละ
เธอ เอ้า เขาไม่สนใจกูเฟส เพราะว่ะ
เฮ้ย
ไม่สนใจกูอ่ะ เฮ้ยคนนี้ก็ได้เขาไม่มีใครสนใจเดี๋ยวเราสนใจก็ได้เฮ้ยไม่เป็นไรนะเธอ เพราะว่ะ ไม่สนใจกูอ่ะ
จะเป็นห้องไหม
เออไก่ เหมือนหล่อไอเวน
มีห้อง
ย้ายห้องก่อนเหมือนหล่อไอสัตว์
ไม่ได้
เจอกูด่าไปอ่ะไอไก่หล่อไอเวน
ห้องไหม มีห้อง
หิวข้าวแหละ กูก็กินข้าวเพิ่งเสร็จนี่หว่า คนไหนคนไหนคนไหนนะเมื่อกี้อ่ะนี่เนี่ย เฮ้ย ส่งหัวใจไปทีนึงเฟซของพี่ เฮ้ยแอดมาด้วย ดีค่ะ เดี๋ยว ของหนูเฟซพี่ขอคนนี้ ดีครับ
เนี่ย
เฟซถอยหนีไปไอ้เฟซหนีไป อ๋ออุ้ยที่รักมานี่แล้ว เฟซไปป้อคนอื่น
หนูมาได้หนู
ชื่อวีนา อายุเท่าไหร่
เฮ้ยเขาดูอ่ะ เออ
ออกอุ้ยเฟซออกแป๊บนึง ออกเลยจังหวะนี้
ไปแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
อุ้ยเสียงน่ารักจัง
ไม่น่ารักเท่าพี่หรอกครับ
อุ้ยใช่ไหม เขินนะเนี่ย
<chuckles> จบเลย
ชื่อวีนาเหรอ
ไม่ใช่ชื่อวีเฉยๆครับ
อ๋อชื่อวีอายุเท่าไหร่คะ
อายุ16ครับยังเด็กอยู่ครับ
อุ้ยเราอายุ17นะ
ถือว่าไปกันได้
ฮะ
ถือว่าไปกันได้
อืมใช่ไหมไปกันได้ใช่ไหม ชอบรุ่นพี่เปล่า
ฮะ
ชอบรุ่นพี่ไหม
อะไรนะ
ฮะ
<chuckles> อะไรนะ
ชอบรุ่นพี่ไหม
ที่สุด
อุ้ย ชอบเราไหมชอบเราไหม
ที่ชอบเด็กอะ หือ
ชอบเราไหม
เนี่ยเดี๋ยวเราส่งอะไรไปให้ อ่านดีๆนะ
ฮะ
แป๊บนึง
ส่งอะไรเหรอ
เฟซ
ส่งกุญแจห้องมาก็ได้
<chuckles>
อะไรเฟซมีผัวอะไรก็เงียบๆไป
ส่งไปแล้วไม่อ่านเหรอ
เอาอ่านแล้วอะ ทำไมเสียงงอแงจังอะ เสียงงอแง
มันน่าเล่นเหรอ
งงก็ปกตินะครับ
ปกติเหรอ ปกติขี้อ้อนปะคะ
ใช่ครับ ไม่ก็เป็นคนปกติก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วอะ
นี่เหรอ จีบได้ใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles>
อืม เอาเฟซมาเลย
เอาไปไหมโคตรนะ
เอาเฟซมา
นะผมขี้เหร่มาก
เอาเฟซมาเอาเฟซมา
แล้วผมขี้เหร่มากนะพี่พี่ลองไปดูก็ได้
เอ้ยพี่ก็ไม่ได้สวยนะแต่พี่ชอบน้องอะทำไง
ฮัลโหลพี่
ฮะ
แป๊บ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 เดี๋ยวไปห้องน้ำเดี๋ยวมาพี่
ไปไหน
ไปห้องน้ำแป๊บนึงปวดฉี่
อุ๊ยอย่าเพิ่งไป เอาก่อน
นะ
เดี๋ยวค่อยไป เอาเฟซก่อนเธอ
โอเคพี่ เคมาพี่
โอเค เฟซมา
โอเค ไม่พี่
เร็ว
เดี๋ยวพี่จะตกใจเอาเชื่อผมเดี๋ยวพี่ตกใจแน่นอน เพราะว่าน่ารักเกินไปหยอกหยอก
ๆรูปโปรไฟล์ไหนอะ
หรอ
ใช่
อ๋อเห็นแล้วน่ารัก
หืม
อุ๊ยน่ารักจัง
โอ้โหน่าขี้เหร่ขนาดนี้ว่าน่ารักเฉยเลย
อุ๊ยอยู่ใต้เหรอ ยะลา
ใช่อะครับ
อืม
ไม่เป็นไรเราอยู่สุราษฎร์เราอยู่สุราษฎร์
ใช่ไหม
ตัวมาแล้ว
ฮะ
ทำอะไร
เปล่าก็ไม่ได้ทำอะไร
แล้วจะยิ้มทำไม
เอายิ้มเฉยๆ
ยังไม่อาบน้ำเลย
เอาไหนว่าไปอาบน้ำ
ยังไม่อาบ
มาก่อนนะ
ไปกินข้าว ว่าจะอาบหนาว
อุ้ยหูฟังหลุด
อ้วนจังวะ ไอ้ทายอยู่ฟรีสไตล์อะไรเนี่ย
อะไรก็ไปเล่นกับไอ้เฟสมา
ทำอะไรในฟรีสไตล์
ไปเล่นเฉยๆไปยิงกัน
อ๋อ
อืม
เล่นด้วย
ไม่มีอะไรนะตัว
ใคร ใครวะท่านบี แล้วจะขำทำไม
เปล่า
จะขำอะไร
เปล่า
เช็คแป๊บ
พี่เมย์ตอนนี้พี่เมย์ขอเฟซอ่ะเขาเรียกอ่ะ เร็วเร็ว
อะไรนะ
เปล่า
อะไรคือคนที่มีขอเฟซ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
คน
ไอ้เฟ
อะไร
ที่พี่เมย์ขอเฟซ
สมันพูดเล่น
นี่ไงท่านวีอะไรใครเนี่ยไอ้นี่แน่นอนเลยเดี๋ยว
ฮัลโหล
ครับ ครับ
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
อืม
เสียงเป็นอะไร
ไม่เป็นไรครับ <chuckles> เป็นคนที่เขาไม่รัก
ใครไม่รักเหรอ
ไม่รู้
แล้วก็ปิดไมค์ก่อน
อะไร ไอ้ อะไรอะไรเมื่อกี้คือใครฮะเมื่อกี้คือใคร
เดี๋ยว
เมื่อกี้
เดี๋ยว
คือใคร
เดี๋ยว